บูก้าครับ บูก้า shock train ด้วยครับ เสร็จว่าเอาไปกินเอาไปกินครับ นี่ไงปืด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 เข้าเนื้อด้วยนะมันกระจายมันกระจาย ว้าเสร็จดิรู้ <laughs> เอาจังนะเอาจังนะยันแม่ลงไปครับเสร็จเรียบร้อยสองคนเลยเฮ้ยเขาเกิดได้นี่ว่าเกิดฟังไงวะ โอ้โหดักครับ อ้าวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโดนนี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูซัมโจกใช้ Hammer Cudgel กันโอ้ยเฮ้ยจะรอดเหรอวะคือเจ้าซัมโจกหุ่นใหม่ๆเลยใช้กับปืนลูกซองระเบิดเก่าๆซึ่งมันก็โดน nerf ไปเนาะสำหรับ Hammer ครับผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3เลยนะ damage จะอยู่ที่ 8,093ครับผมยิงที่ระยะ 500 เมตร reload 5 วินาที และเอฟเฟกของมันนะครับผมยิงจนสะสมจนมันเต็มเนี่ยมันก็จะเปิด effect bomb บึ้มขึ้นมา damage ของศัตรูเลือดของศัตรูก็จะหายไปส่วนหนึ่ง สำหรับ Cudgel นะครับผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3เหมือนกัน damage อยู่ที่ 4,256 ดูมันน้อยๆไงก็ไม่รู้เนอะยิงที่ระยะ 500 เมตรครับผม reload 5 วินาทีแต่คือการยิง 500 เมตรของมันเนี่ย เวลายิงใกล้ๆอ่ะเข้าเต็มๆแต่พอยิงไกลๆครับผมโอ้โหโดนบ้างไม่โดนบ้าง นะเราก็ต้องไปลองเล่นกันกับเจ้าซัมโจกครับผม ซึ่งผมว่านะเจ้าซัมโจกเนี่ยมันมีระยะเวลาหายตัวใช่ไหมพอกด skill กลับมาปุ๊บเรารอ3วินาทีซึ่ง3วินาทีเนี้ยเฮ้ยไอ้ปืนเนี้ยมันจะยิงหมดชุดนะประมาณ4วินาทีครับผมสำหรับความเชี่ยวชาญครับผมก็จะใช้แบบนี้เลยนะไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้าซัมโจกที่ใช้ Hammer Cudgel เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างมันจะเล่นดีเหมือนคิรินหรือเปล่าไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ยิงทำไมเพื่อน แต่ก็ระวังปืน800นะอันตรายมากๆเลย โอ้โห แอบก่อนครับ ไอ้800เนี่ยน่ากลัวมากๆโอเค ไปครับ2 1ครับ โอ้โห หายตัวดีครับหายตัวดีครับจะอยู่ทำไงครับ Raptor จะเอาเหรอ Raptor จะเอาเหรอเราลงก็ได้ <laughs> โอ้โหฝั่งนี้เต็มเลยว่ะ ว้าว มีคนตามมาป่ะเน่เน่เหมือนมีคนตามมา อ่ะโดดไปเองโดดได้โดดไปเราหาที่แอบ <laughs> โอเคครับผมแอบแล้ว นี่ไงเฮ้ย skill เราแรงนะอ่ะโถ โอเคเราชาร์จ skill ก่อนครับเนี่ยไอ้800 800เว้ย800เว้ย โอเค เอาดิเอาดิโอ้โหลงหวบลงหวบ เสร็จรอด <laughs> ไปได้แล้วไปได้โดยสบายใจ แต่ก็ระวังให้ดีเหอะ ศัตรูมันเยอะ เนี่ยดูดักดิดูดักดิโอ้ เฮ้ยโจ๊กครับ จะโอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันแน่อันแน่โดนไปก่อนเลยโดนไปก่อนเลยอุ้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 ยแอบแอบ โอ้ยทั้งหมดเลือดทั้งหมด บ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แฮ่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  เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันบ้าเอ้ย โอเคโอเคโอเค เราแอบก่อนเว้ย โอ้โห อย่ามียานแม่มาก่อนนะโอเค skill เรามาแล้ว คือถ้าเกิดเดิน Beholder เราก็แบบก็เสร็จเลยนะเอาจริงนะ ยากนะ หลบไม่ได้ Beholder อะ โบ๊ะเดียวรู้เรื่องอะเสร็จ เค วู้ ไปครับ นั่นแหละนั่นแหละ อันแน่อันแน่อุ้ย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 เฮ้ยโดน Beholder อะไรข้างหลังเหรอเพื่อนเพื่อนโถ นั่นไงดักครับ ไป นี่ไงเราปล่อยล่างไปก่อนดัก5วิเท่านั้นน่ะ โดนดิโดนดิโอ้โหลงพวบๆเลยครับ แล้วให้ตัวนี้ครับ โดนป่ะโดนป่ะโดนดักไว้ดิโดนดักไว้ดิ เสร็จ วู้ แน่แน่ จะเอามันจะเอาว่ะ โอเคครับผมเราพยายามเก็บ skill ไว้เยอะๆนะ นี่ไงเรายิง2ที <laughs> พอแล้วก็กลับล่างครับ เปิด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 นี่ดูครับดูครับโอ้โห เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนครับมอนอยู่เฉยๆเลยครับ โอ้ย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 มาดิก็มาดิ นี่ไงเรามีไอ้ล่างของเราคอยสนับสนุนอยู่เสร็จครับผม โอเค เฮ้ยเมาเลอร์ครับ ว้าวว้าวถอยเลยถอยเลยถอยเลยก็มาสิมาสิ เพนเลยครับ กระดกทำไมไม่ต้องกระดก แอบก่อนลูก นั่นแหละให้ปล่อยให้ร่างเรายิงไป15วินาทีนะ แล้วก็ชาร์จ skill กลับมา เฮ้ยมันจะเอาแล้วว่ะ อุ้ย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 ยิงไปก่อนเลยครับ อาโชอาโชไม่ได้แอมหรอกครับกลับครับผมรอ skill ให้เยอะๆก่อน ชาร์จ skill ไว้ชาร์จ skill ไว้ นี่ไงดักไงเฮ้ยปืนแดงเหรอ แน่ อันแน่ไม่ได้แอมหรอกจ้าอุ้ยอุ้ยหูมันรู้ตัวมันรู้ตัว หายตัวครับ ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยดักเหรอ หายตัวอีก จะเอ๋ฮัลโหล เซตยานแม่ลงไปครับ ทิ้งล่างไว้ ยิงไปยิงไปกลับล่างครับ เฮ้ย โอเคเสาแดงแล้วเฮ้ยเสาน้ำเงินแล้วเฮ้ยเมาเลอร์ครับ โดนจนได้ อ้าวหายตัว อ้าวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มา ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย2 1ครับ อ้าวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโดนนี่ครับโดนนี่ครับยานแม่ลงไป วู้เฮ้ย เมาเลอร์เฮ้ยถึงบ้านแล้ว นั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายตัวก่อนครับ เฮ้ยมันแรงไหมเปล่าวะ2 1หายตัวเฮ้ยดักหายตัวว่ะ เสร็จวู้เอาเสาก่อนหิวเลือดสู้นี้1 2 1 0ครับมา เฮ้ยพี่ครับ พี่อย่าดัน โอ้โห กันนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนู้นได้ครับ เฮ้ยเมาเลอร์เอาอยู่แน่ๆครับเดี๋ยวกันนะเราจะต้องมาข้างหลังดีกว่า เราอย่าไปปะทะข้างหน้าเลย จับมา โอ้ยยิงเข้าบ้างไหมเนี่ยฮะมอนนะ จัดไปครับให้ศัตรูเรา ให้เราฮิวเลือดไม่ได้ไง เพื่อนเราไหวเปล่าวะ ช่วยเพื่อนก่อนครับ โอเคขยี้ซ้ำไปครับ ไม่สนใจเราไม่สนใจเราสนใจแต่เพื่อนเราดีมาก นี่ไงนี่ไง โอเคโอเคขยี้ไปขยี้ไป อ้าวโอ้ยรอด <laughs> เฮ้ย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 เพื่อนมอนมาแล้ว โอ้ยยังไม่เข้าเลยว่ะอุ้ยอุ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้า ไม่ได้ไม่เอา เพ่นแล้วจ้า เพ่นแล้วจ้ามาเล็งเราป่ะเล็งเราป่ะ โอเคครับถอยระยะมาให้พ้นก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะคอนดอร์ครับ ถอดล่างครับอุ้ยตกกดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกือบ <laughs> โอ้ยดีนะมี skill อยู่โอ้ยซิ่งซิ่งซิ่งแหมเนี่ยมันฉลับเฉลียวจบเลย ว้าวชนะไป ลองดูครับ ถ้าเกิดเราเข้าเยอะๆเสามันก็จะเปลี่ยนไปได้ง่ายไงจะเปลี่ยนเร็วเลย ไปครับ โอ้ แน่หายตัวเฮ้ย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 จะมาเอาเสาบ้านเราเหรอฮะ ไม่ได้นะ เมาไม่กลับนะ เสร็จว่าเรียบร้อยไป โอเคครับรอดรอดรอดเดมอนรอดเฮ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊ก เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้ เสร็จดิเสร็จดิ โอเค เห็นก่อนครับ อ้าวหายตัวครับ โดนป่ะโดนป่ะ โว้ว เอาไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เพ่นแล้วจ้ะเพ่นแล้วจ้ะโอ้โห หิวเลือดก่อนครับไม่ไหวนะ เดี๋ยวโอเค skill เราเต็มแล้วเต็มเร็วมากอะ ถอดครับ นี่ไงปืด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 ไปดิปืดปืดไปดิ เสร็จเสร็จเอ้าโอ้อ้าวเฮ้ยโจ๊กเหรอโจ๊กเหรอ สวยแล้ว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 ยันแม่ลงไปครับ แน่แน่ถอดถอดขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำ เสร็จป่ะ โอ้โห หิวเลือดก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรตกใจเลย ถอดล่างครับ โอ้โห เราไม่มีตาทิพย์เหรอ นี่ไงโดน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  โอเคไปเอาเสาอื่นดีกว่า ยื้อไม่ได้นะไอ้พวกนี้มันป่วนมากๆเลยนะ เฮ้ยบูก้าครับ บูก้า shock train ด้วยครับ เสร็จป่ะเอาไปกินเอาไปกินครับ นี่ไงปืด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 เข้าเนื้อด้วยนะมันกระจายมันกระจาย ว้าเสร็จดิรู้ว่า <laughs> อุ้ยอุ้ยชาวบ้านเรา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันแนแองเกอร์ครับ เอาไปกินเอาไปเอาไป วู้ถอดล่างไปครับยิงไปดัก หายตัวกลับมาก่อน โอเคเพื่อนดักไปลอยมันเฮ้ยเฮ้ยมันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้ว โอ้โหเพื่อนเราลงหัวเลยว่ะเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว ถอดล่างก่อนครับไม่ถึงระยะไม่ถึงระยะ โอเคกลับมาก่อน อู้ยยอดเดี๋ยวขอ reload กระสุนก่อนครับ ขอเคลียร์กระสุนก่อน มาไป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  ยังมี sniper สองพอเรื่องเราเหลือแค่แสนเดียว เฮ้ยโจ๊กว่ะ โจ๊กว่ะ ว้าว ถอดล่างไปครับ นี่ไงนี่ไงโดนดีโดนดีกลับมาล่างก่อน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร ว้าว ปืนเราปืนเราโอเคติด last stand แล้วครับ โอ้เหลือ50,000แล้วว่าเลือดอ่ะ นั่นไงถอดล่างไปครับเฮ้ยมันขึ้นข้างบน ว้าวไปยิงไปลูกยิงไปลูกดักโดด <laughs> เพื่อนเราโคตรโหดอะดักโดดใส่เลย โอเคไปครับ เฮ้ยเสากลางโอเคเสากลางเป็นของเราอยู่นะเสาบ้าน perfect ครับเฮ้ยเมาไม่กลับครับ ถอดล่างครับ โอ้โหเหลือ 47,000 แล้วอ่ะ ตาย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  ยิงไปครับยิงไปครับเฮ้ยเมาเลอร์ครับ ว้าวถอดล่างครับ ไปแล้วอ่ะไปแล้วไม่อยู่แล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนจ้าขอหลบหน่อยขอหลบหน่อยสักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะโจ๊กอ่ะ โอเคไปครับ ค่อยๆไป cooldown skill ไปด้วยดีนะปืนเล็กแตกยังเหลือปืนใหญ่อยู่เฮ้ย โดนอะไรเข้าไปวะ ดันแม่ลงไปครับ จึมเสร็จแน่เสร็จแน่ ว้าว เอาโจ๊กไปกินไปเอาร่างอุ้ยหนี <laughs> โอ้ยโอ้ยถอยยาวๆเลยครับ โอ้โห จับร่างก่อนนะ เฮ้ยไม่ได้เหรอวะ ว้าวว้าวว้าวลืมดูเลย ถอดร่างครับปุ๊บนี่ให้ยิงไปให้ยิงศัตรูไป กูเดา skill ก่อน ยานแม่จะมาไหมอ่ะ ว้าวว้าว เฮ้ยเข้ามากันแล้วเหรอไม่เอาดิไม่เอาดิ เอาแล้วสวยแล้วหมดแล้ว เฮ้ยรีบเพนดีกว่าครับ <laughs> เพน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 เรียบร้อยไป เฮ้ยอินทรา อินทรา โอ้โห หายล่างให้หายตัวก่อนครับไปแล้วเอาเสาแล้ว อุ้ยเขายิงถึงด้วยนะ โอเคเอาเสาก่อนครับ กลับมาเอาเสาคืนเอาเสาคืน เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง แวะไป โอเคเอาเสาคืนก่อน ยิงไปลูกยิงไปลูก นั่นแหละนั่นแหละอุ้ยเข้าเนื้อดีด้วยนะ นี่ไงแทบหมดอะแทบหมดอะ <laughs> เสร็จเลย คือถ้าเกิดเราหมด skill ปุ๊บเมื่อไหร่อ่ะถ้าเกิดเรายิง raptor อยู่เข้าเนื้อเราเหมือนกัน โจ๊กครับ ซัมโจ๊กไปแล้วเร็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 ว โอ้ย เราไปเอาเสาก่อนแล้วคือเขาอยู่กัน3คนเลยฝั่งเนี้ย เราจะได้ไหมอ่ะ โอเคครับ โอ้โหทั้งหมดมาทั้งหมดมาเอาไป เอาไปจ้ารอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสร็จครับหายตัวก่อนโอ้โหเลือดเยอะเลือดลงไปเยอะมากว้าวเมาเลยไปก่อนละจ้า โอ้ย อะไรจะไปแล้วจะไปแล้วไง อือหือ โดนไปโดนไปขอแอบก่อนครับไม่ไหวว่ะเฮ้ย โอ้โห นานนานนาน โอ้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  ถอดล่างครับ โอ้โหเต็มเลย อะโจ๊กครับ อะซะหน่อยก่อนซะหน่อยก่อนซะหน่อยก่อน หายตัวครับ อือหือเอาจังนะเอาจังนะยันแม่ลงไปครับเสร็จเรียบร้อยสองคนเลยเฮ้ยเขาเกิดได้นี่ว่าเกิดฟังไงวะ โอ้โหดักครับ ไปเลยจบเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็พอได้ เอาจริงๆพอแบบไอ้เจ้าซัมโจครับผมกลับมาเนี่ยมันยิงปึ้งปึ้งปึ้งประมาณ 3-4 วิอะเนาะพอยิงหมดครับผมซัมโจก็ใช้ skill ได้ครั้งหนึ่งหายตัวได้ครั้งหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าบางตัวเว้ยซัมโจมันเหมือนหายตัวได้ต่อเนื่องเลยอะเพื่อนๆเคยเจอป่ะคือหายตัวปุ๊บเปิดมา แล้วก็หายตัวต่อเลยไม่ต้องรอ skill เลยเหรอเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้เปล่าวะแปลกแปลกแปลกจริงๆอ่ะมาพูดถึงปืนของเราดีกว่า <laughs> เฮ้ย Hammer Cudgel ถ้าเกิดยิงจอจออ่ะเข้าเยอะมากเข้าเยอะมากจริงๆครับผมสลายโลกก็ดีเพราะว่ามันขว้างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดศัตรู lag เฮ้ยยิงไม่โดนเลย รอ reload เลยเข้าตัวเข้า skill หายตัวเลยทันทีไม่ไหวไม่ไหวแต่คือปัญหาจริงมันก็คือการ lag อะเนาะ คือเรามั่นใจแล้วแหละว่าเรายิงโดนตุ้มตุ้มจนหมดชุดแต่จริงๆแล้วศัตรูอยู่ข้างๆยิงไม่โดน <laughs> ที่เห็นคือร่างกายละเอียดไม่ใช่ร่างจริงๆแต่ปืนนี้ผมว่ามันก็ยังแรงอะเนาะเป็นใช้กับหุ่นที่มีความเร็วหรือว่าว้าไปว้ามาอะไรได้ไงผมว่าใช้กับสกอร์เปียนได้เฉินโลอาจจะยากนะเพราะว่าเฉินโลมันไม่สามารถ warp กลับได้ไงยิงหมดรอ load เราต้องไปหาเป้าหมายอื่นพอไปหาเป้าหมายอื่นยัง reload ไม่เสร็จเลย เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เหมาะเนาะอาจจะต้องเป็นหุ่นประมาณนี้แหละที่เข้าเร็วออกเร็วหรือว่าสามารถ warp ได้น่าจะเหมาะกว่าเนาะและเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ปืนลูกซองระเบิดอยู่หรือเปล่า Hammer Cudgel Mate เนี่ยและใช้กับหุ่นอะไรก็มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมและซัมโจขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอลเลย